รายงานประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนในโควตาพิเศษ แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดย นางสาวชนนิกานต์ พันภักดี ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนฝางวิทยายน อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สหวิทยาเขตแก่นนครราชพฤกษ์ 1. ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 1.1 ชั่วโมงการสอนต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่สอนวิชานาฏศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วิชาแนะแนว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรม Active Learning and Coding กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรม PLC จำนวน 22 คาบต่อสัปดาห์ 1.2 งานพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ 1. รองหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล 2. หัวหน้างานบริหารบุคลากร 3. หัวหน้างานรับนักเรียน 4. งานการศึกษาพิเศษ และการเรียนร่วม 1.3 โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่รับผิดชอบ ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ 2. โครงการสร้างจิตสำนึกและความรู้ในการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 3. โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 1.4 ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการคิดสร้างสรรค์ การแสดงนาฏศิลป์ไทย และมีเอกสารรายงานผลการปฏิบัติงาน และผลการประเมินนักเรียนรายบุคคล 2. ผลการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ดำเนินการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะนาฏศิลป์ของนักเรียน โดยใช้รูปแบบการสอนแบบสาธิตและอธิบาย เพื่อให้ผู้เรียนได้สังเกตและปฏิบัติตามการสาธิต ช่วยนักเรียนเข้าใจและปฏิบัติได้เป็นอย่างดี 3. ผลการประเมินภายนอก ผลการประเมินตนเอง SAR ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการและความสนใจของตนเอง และผลการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศ.จากการประเมิน SAR ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ได้ระดับ ดี ทุกมาตรฐาน 4. ผลการดำเนินงานตามนโยบาย มีการริเริ่ม คิดค้น และพัฒนานวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการหลากหลาย สร้างบทเรียนออนไลน์ และดำเนินตามนโยบายของสพฐ.ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 5. รางวัลและผลงาน ร่วมกับคณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร ส่งผลให้โรงเรียนฝางวิทยายน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐดีเด่น